สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูมฟอร์ดวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรถกระบะระดับโลกที่ได้รับความนิยมสูงมากในประเทศไทย นั่นก็คือ Ford Ranger รถกระบะที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง การเดินทางไกลและงานบรรทุกหนักอย่างแท้จริง Ford Ranger ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่คือยานยนต์ที่รวมเอาพลังความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ภายนอก Ford Ranger มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดุดันแข็งแรงและทันสมัยด้านหน้ามีกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Ford ที่โดดเด่นไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้ดูบึกบึน แสดงถึงความแข็งแกร่งในทุกมุมมอง ไม่ว่าจะมองจากด้านหน้าด้านข้างหรือด้านหลังก็ให้ความรู้สึกของรถกระบะสายลุยอย่างแท้จริง ด้านข้างของ Ford Ranger มีระยะฐานล้อที่ยาวทำให้ตัวรถดูสมดุลและมั่นคงล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความสปอร์ตและแข็งแรง ส่วนด้านท้ายออกแบบให้รองรับการบรรทุกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ กระบะท้ายกว้างแข็งแรงเหมาะสำหรับทั้งงานเชิงพาณิชย์และการใช้งานส่วนตัว เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความกว้างขวางและความพรีเมียม เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ นั่งสบายแม้เดินทางไกลแผงคอนโซลจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ใช้งานง่ายวัสดุที่ใช้ให้ความรู้สึกแข็งแรง ทนทานแต่ยังคงความหรูหราในสไตล์รถยุคใหม่ Ford Ranger มาพร้อมหน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าจะฟังเพลงใช้นำทางหรือรับสายโทรศัพท์ก็สะดวกสบาย ระบบปรับอากาศทำงานได้รวดเร็วเย็นทั่วถึงเหมาะกับสภาพอากาศในประเทศไทยเป็นอย่างมาก ในด้านสมรรถนะ Ford Ranger ถือเป็นจุดเด่นที่สำคัญรถรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลที่ให้พละกำลังสูง แรงบิดจัดจ้านเหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและการใช้งานหนักบนเส้นทางออฟโรด ระบบเกียร์อัตโนมัติเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล ช่วยให้การขับขี่ราบรื่นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ช่วงล่างของ Ford Ranger ถูกออกแบบมาให้รองรับทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบทางลูกรังหรือเส้นทางขรุขระก็สามารถขับผ่านไปได้อย่างมั่นใจ พวงมาลัยควบคุมง่ายให้ความแม่นยำสูงช่วยลดความเหนื่อยล้าในการขับขี่ระยะไกล ในเรื่องของความปลอดภัย Ford Ranger จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีช่วยขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อล็อก ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันรวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันสิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกการเดินทาง Ford Ranger เหมาะสำหรับใครบ้างคำตอบคือเหมาะกับทุกคนที่ต้องการรถกระบะที่ใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจคนทำงานสายลุยหรือครอบครัวที่ต้องการรถคันเดียวที่ตอบโจทย์ทั้งการทำงานและการท่องเที่ยว Ford Ranger สามารถเป็นทั้งรถทำงานในวันธรรมดา และรถคู่ใจในการเดินทางท่องเที่ยวในวันหยุดได้อย่างสมบูรณ์แบบ สรุปแล้ว Ford Ranger คือรถกระบะที่รวมเอาดีไซน์ที่โดดเด่น สมรรถนะที่แข็งแกร่งเทคโนโลยีที่ทันสมัยและความปลอดภัยที่ครบครันไว้ในคันเดียว หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่คุ้มค่า ใช้งานได้จริงและดูดีในทุกสถานการณ์ Ford Ranger คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างเด็ดขาด